กินท่านกินกินมันอิ่ม
มาครับ ผู้อยู่ใกล้ๆก็มากินนำกัน ผู้อยู่ไกลก็ไปซื้อกินเองนะ
เออ
แม่นอยู่
แม่นอยู่
แม่นของเจ้าแหละ
แม่นดีนะ อยู่ใกล้
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขูสุขคนนะครับวันนี้มาพ้อกันแล้วครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ วันนี้ฮ่องป่งก็ได้ย่างหูหมูแล้วพี่น้องเด้อสามหูพี่น้องนะครับนะครับโอ้ยนะ ย่างงามๆเลยหอมๆเลยนะพี่น้องหย่อยปกๆเลย <laughs> โอ้นะ พี่น้อง เป็นแต่แซ่บขนาดนี้บัดนี้ น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้ม รสเด็ดพี่น้องนะครับรสเด็ดเลยเปรี้ยวๆไว้ข้างๆมั้งเนาะ ไม่ให้ง่ายแล้ว มาเสียบๆด้วยกันพี่น้องเด้อก็มีมีผักเนาะมีโหระพาผักซี่ผักหอมบ้านเฮานี่แหละง่ายๆพี่น้องกินง่ายๆเลย เอามีดมานำบ่เนาะโอ้มีดดิ ขอซอยเด้อพี่น้องเด้อ ซอยก่อนซอยก่อน บ่เดี๋ยวข้าวเหนียวมานำพี่น้อง กินบรรยากาศอยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าเด้อครับเด้อ กำลัง ค่ำๆพอดี ซอยตอนใหญ่ก็น่าวะ <laughs> เอาบัดนี้ ย่างหูหมูเลยจัดผู้เดียวเลยบัดนี้ พี่น้อง อืมแซ่บของแท้เลยพี่น้อง มามาบัดนี้แซ่บเหมือนกันเด้อพี่น้อง
ย่าง หิวข้าว ฮะ หิวข้าว โอ้ยโอ้ยหิวข้าว โอ้เจ้า
ว้าย
สบายดีเจ้า
สวัสดีครับผม
ไปยังกินครับมือครับผม
มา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 
โอ้
ได้มา อืม
สวัสดีพี่น้องครับผม
สาม
โอ้ยมานั่งตามตลอดไปเนาะ
มันสิมาหลีกินนี่เนี่ย
เฮ็ดจังไดสินั่งจังไดบัดนี้
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนใจบ่
ฮะ สาดก็กว้างกับปูทั้งสองเส้นได้ยันนี่ โอ้ยกูคนเด้
ปูสานั่งอยู่ผู้เดียวก็เป็นบัดเนี่ย
อ่านั่งนั่งนั่งลง นั่งไหนบ่
ใช่เลยพี่น้องนี่แหละ
อืม
พี่น้องอยู่เสียบัด
เห็นบ่น่ะ นั่งไหนบ่น่ะ อาจารย์บอกนั่งนี่
เจ้าอีหมาหนังนี่ตรงนี้ป่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนครับช่อง
นั่งไหนบ่
ลุงปงกับผม
นั่งเออ อืม
ห้องปง
โอ้ห้องปงบ่
ตรงกลางตรงกลาง
ห้องปงครับ
ห้องปงครับผม
น้ำกลานั่งนั่งโอ้ไปได้สิ้นหมามาใส่เนี่ยครับผมเนี่ย ฮะ
หูหมู
หูติ
หูหมูย่างครับอืม
เอาเจ้าหนาเจ้าคือมนต์สิทธิ์คำสวยเถอะเอา
เอาแมนบ่
ใครเลยจะรู้ จะอันดูหัวใจเธอเออ
ซอยสูตรกินเลย ว่าจะมาหลีกินผู้เดียวเลยเนี่ย
ฮะ
ว่าจะมาหลีกินผู้เดียว
รีดจะไหนเนาะอยู่หน้าข่อยด้วยนี่ บรรยากาศภูเขาพี่น้องครับผม
อืม
ภูเขาอยู่ไสวะดิ มาโดนหรอเปล่าครับนี่ ฮะ
หอดบางใดล่ะครับ
เต้ โอ้ทักทายพี่น้องแฟนคลับครับช่องอาจารย์ฮ่องป่งกับผม ครับผมฮ่องป่ง Channel นะครับกับบรรยากาศเยี่ยมันขวมแล้วทันเด้อมันสี่ห้า เยี่ยมันขวมเยี่ยมันขวม
ใครอยู่ห้าพอได้กินพร้อมแล้ว
เออ ปาดมาซอยตอนใหญ่แท้
เอาใหญ่เนาะ
เขียวไปยังไงได้สี่สิบบ่ได้
กัดเข่าบ่ล่ะ
ปาดแค่คอยนั่นแหละท่านโอ้
เอาเอาอาจารย์บอก
อืม
อ๋อแต่
จัดเลยครับ
เจ้าดังไฟแต่แว่นอยู่อันนี้บ่เนี่ยเจ้าย่างอันนี้บ่
แม่นครับแม่นแล้วย่างเพื่อที่แล้วเนาะ
ที่ ข่อยว่าไปเฮ็ดอีหยังข่อยว่าฟังเสียงห้องเอ๊ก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 อยู่
มันย่างยังอ่ะ
อ่ะอ่ะเอกเอกมันมันมันเสียงหมูเลย
เออ
เสียงยัง
มา
มา
หมาก็ถือขวดนี่ไหม
ที่ แจ๊กแล้วโอ้ข่อยเริ่มเราต้มน้ำมันเนาะสิดาดคนคนคนบนหมูมันมาอยู่ใกล้ประสาทนั่นใช่ไหม
ดูวะ
มาได้ห้องซ้ำ
เอกเอก
เดี๋ยวเดี๋ยว คันว่าหมูเขามีสองมีสามหู
เอา
หมูสามตัวบ่
หมูหมูสามตัว
หมูสามตัว
ตาตัวละหางตัวละหูตัวละหูตัวละหู
เหล็กคู่หนึ่งมาใส่
อีกหูหนึ่งมันหมาขาบแลน
อันละถึงน้ำห้อนย้อนนั่นละมาตอนกันเลย
อืม
เอาซุ่มหมูครับ
โอ้ย โอ้ยกินกินกินไม่ได้หรอก
ย่าง
ไม่ยังไง
จอนใหญ่บ่จอนหน่อย
บอแมนตอนไงให้เจ้าของ
โอ้
ด้วยละบัน
มันบอกกินให้เจ้าของ
จะบ่ได้
โอ้ย
นี่เขียวยำดอก
ตัวใหญ่แท้
อืม
ฮะ
พาด
เอาใหญ่บ่เอาเอาซอยบ่
ปาด เอาหมาที่ไหนมาคุยกันนะคุณบาทนี่ เส สุมาคุยกันดังแท้ โอ้ย
ยังเม็ดอยู่
โอ้ยอย่าขวมเด้ออ้าวเว้ย
ความมันเลยสินั่น
ขวมนี่ห้าคนนี้ได้นี่ อ่ะพี่น้องแฟนครับจะได้ก็อย่ามาเด้อพี่น้องเด้อครับมากินย่างหมูหมาหมูน้ำกัน
หูหมูครับหูหมู
ครับผม บรรยากาศทงไฮตรงหน้าบรรยากาศย่างความค่ำพาพี่น้องมานั่งเล่นครับ อืม
เอามานี่
ฝาก สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องไอฮ่องป่ง เด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ฝากกดตามช่องผมเซียงเพ้วเมืองสกลนครน้ำแน่
ครับผม
ยังเป็นช่องน้องใหม่ในวงการครับผมฝากพี่ฝากน้องซอยอยู่ซอยสู้
ส่งน้องใหม่มา
ซอยเป็นกำลังและแห้งใจซอยกันเบิ่งแง่งหักแพ้มันปั่นนะครับและที่สำคัญขอขอบคุณพี่น้องที่คอยติดตามกันมานะครับขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องบรรเทาชาวอีสานประทินหากินกระบาลทุกๆพื้นที่ทุกๆจังหวัดทุกๆประเทศสู้ๆกับผมโควิดซ่ามาสี่พวกเราพวกสี่
ยังไง
เอามาไทยนี่
มันเออ
โอ้
น้องอ่ะ
ไปเอาเลยครับครับครับ มาใช่นี่
สวัสดีครับ
มามา
นั่งกินเขา
สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอเซียงเพ้วเมืองสกลนะครับ
ซ่องข่อยจังไดซ่องพุ่น
ฮะสวัสดีครับ
ซ่อง
ช่องไผ
ซ่องพ่อลุงปง
อ๋อช่องฮ่องป่ง
ซ่อง
Channel
เอาลุง
มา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 กิน
โอ้ย
ย่างหูหมากัน
มากินหูหมู
ฝากไว้น้ำเด้อครับช่องฮ่องป่ง Channel พี่น้อง
ครับ
ครับผม
ไปเก็บมะขามหวานมากันนี่
หวานบ่อย
หวาน
หวาน
มามา
เสียมากินทั้งขามหวานจังนี่
มามา
อุ้ยกินน้ำเนี่ยกินมาเลย
เอาเอา เอามาเอามา
แม
เอาเอาเอา
่บ่นี่มีแต่ของ
มากินเลย
เรียกน้องบ่นี่
ขออนุญาตด้วยครับ
เอาเอา
พอดีมามาพ่อพอดีโอ้
ตรวจดู
เอาไอ้ปองเอา
มามาเอามา
ครับมาสกลต้องมากินหูหมู
เออแมน
แกเว่าผิด
ไม่เป็นไรครับ
อือหือ
แกครับแกแก
อื้อหือ
เบื้องหลังครับเบื้องหลังพี่น้อง นี่แหละครับเขาก็เฮ็ดกันแบบนี้แหละครับ
จักคำเลยเด้อ
อ่าจะเอาเลย
เอาเอานี่กินแตเราแล้วจะตายก่อนก่อน
โอ้เอาบอกโอ้โอ้นี่แหละ
อือหือ
เนี่ยคอยสาเล็งไว้เจ้าเนี่ยขโมยละ
อืม
มาสักชิ้นนะ
เอาเลยครับเอาเลยมามามากินน้ำกันได้หลายหน่อยมา
เดี๋ยว มาไปมา
นี่
อืม
การกินเนี่ยเราต้องทำยังไง
อังกฤษยักหมาซุ่มไหนหักกัดกันอยู่ในฟางกี่เนี่ย กินเพิ่นมาได้ดอกพี่น้องว่าพี่แขว ยังสิใครแน่หัวข้ามบาน
กินอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ยังไม่ได้จาน ตอนเดียวกินบริยามทำปืนรถ
จะมาจะมา
หรือเรือนี่เตะก็กลัวแล้วนะ
จะมาจะมาครับ
เอาป่ะไงมามา
มามา
เอาเอาเอาแขวเราดีให้เรากิน
มันจะบ้าง จะทำยังไงรู้
อืม มา มากินมา น่ากิน
ครับ เฮ้ย นี่อย่างมันสัมผัสนั่งเอกไปสัมผัส
พี่น้องครับ
อ่าจะ
พี่น้องครับ
ในห้องน้ำ
มาจ่อมาพี่ไม่เอาพี่
พี่น้องครับจักซองไหนตัวซองไหนตามมาแล้วครับผม
อืม
ไอ้เอาซองเข้าก่อนเอาเอาเอาซองก่อน
มีหลายช่องเลย
อืม อยู่ไกลกันไปแนวไหนละ
อืม
จัดปองบอกกับแฟนครับเนี่ย บอกกับแฟนครับว่ามันกินอย่างเดียว
คือแฟนครับเนี่ย
คนพากินเนาะผมมี
แซ่บครับพ่อแม่พี่น้อง
เอา
ของแม่มาพากินครับ
มีมีผลงานยังไงวะมีผลงานยังไง
อ่ะซีการบาลนี่วะเนี่ย
คือไปสีกันยังอยู่หัน
แม่
มีผลงานยังไงอาจารย์ป่องอะไรเนี่ย
ผลงานก็บอกว่ามีอะไรครับ
อืมฝาก
ครับ
ปาก
ล่าสุดกินลักสีข้วยเขาผลงานล่าสุด
โอ้ย หมอแมน
โอ้
มาหน่อยอีกสองตัว
อืม บรรยากาศย่ำคำพี่น้องครับกับมานั่ง
โอ้
กินข้าวให้พี่น้องเบิ้งเนาะบรรยากาศบ้านๆความเป็นอีสานบ้านเฮา นะครับใครดอก ไอ้ฮ่องป่งเรากินข้าวไปได้แซ่บอยู่ หาเรากินบ่ขี้ข่อยก็จะ ออกจากเรากินเราขี้แล้วก็จอย อืม
กินไรผมจะว่าบ่ค่อยอ้วน
ครับ
ก็ไม่ใช่บท
เจ้าก็มาสินกับสอยเป็นยังกัน
อืม
วันปาดแปะกันไหม
หมอก่อน
อืมอ่า
บ้านอยู่ใกล้กัน
คือกันครับ
อืม
อุบลครับบางทีคำใส่เราอยู่อำนาจมั้ย
มันนี่คม
นี่แม่นิคม
นิคม
อืม
ก็อยากกินอยู่มันยำมาได้
ลองกันลองกัน
มาครับอืม
อืมลองดู
มุมเลือดเลือด
อืมลองบ้างถึงมั้ยเนี่ย
ถึงครับถึงถึง
อืม
โอ้
กินได้หลายนะไอ้
ฮะ
กินได้หลาย
ครับกินหลายๆมันก็จีง่ายครับ
เรื่องง่ายปัญหา
คือว่า
อืม
ครับเอ้า แต่ว่าผมเพิ่นบอกเพิ่นนี่ว่าผมเป็นผู้ใด
ห่วย
บอกพี่น้องแม่
พี่น้อง
ครับครับสวัสดีครับผมอาจารย์ออดร้อยสี่ครับกับมาครับหมูอ้ายหมูไส้เพิ่นนี่แหละครับ
อืมแจ๋ว
ได้ไม่เด่นบ้านเด่นซองน้ำบน มันก็ต้อนรับครับสู้ดีครับผม
ครับ
มาได้พี่น้องเด้อ
หมูหมูย่างข้อหมูย่าง
ตักสีเบาหยังสูพี่น้องฟัง ก็กินพี่น้องเบิ่งนี่แหละ ติ๊บเข่าไปใส่ติ๊บเข่าเฮา
อืม
นี่นิ้วเขา
จำแจ่วแซ่บพี่น้องเบิ่งตัว
อืม มันใส่ถ่ายเอ้ย
กินท่านกินกินมันอิ่ม
มาครับ ผู้อยู่ใกล้ๆก็มากินนำกัน ผู้อยู่ไกลก็ไปซื้อกินเองนะ
แม่นอยู่
แม่นอยู่
แม่นของเจ้าแหละ
แม่นดีนะ อยู่ไกลเขามากินนำกันซั่นน่ะ อยู่ไกลก็ไปหาซื้อกินเอง คันว่ามันเป็นตาแซ่บแบบว่า แม่นว่า
ด้วยด้วยด้วย
ด้วย
อืมหูหมูเสียบ
ครับ
จังได๋
วิว โอ้วิวงามกว่ากันบ่คุณ
ปอดเอา
บรรยากาศดีดี
วิวงามเอ้า อันนั้นมันไฟหยัง
เออภูเขาไฟครับ
แม่นบ่
อืมแรงงาม
โอ้
ไฟไหม้ผู้
มันยามหนาวน้ำน้ำหมอกเนาะ
ฝากแฟนครับช่องอาจารย์ฮ่องป่งกดติดตามช่องเซียงเพ้วเมืองสกลนครด้วยพี่น้องเด้อ
ครับผมช่องไอ้เซียงเพ้วสกลนครช่อง ฮ่องป่งน้ำครับ
ครับ
ฮ่องป่ง Channel
ครับผม
อันนี้ไอ้เซียงเพ้ว Channel
ครับผม
ครับผม ติดตามเลยครับผม
ครับผม
นี่แนวให้เบิ้งให้ห้าให้
แมนครับ
แซ่บนำกันครับ
ครับผม
นี่บักขามพร้อม
นี่ขาไม่กินผมผมกินได้นี่อะไรบ้าง
อืม อาจารย์เพ้วกินเมื่อไหร่มาทำแซ่บบ่ดี
ขึ้นมาจากต้นนี่มัน
มันยำบ่หลอดหลอด
เนื้อแซ่บบ่ดี
แม่มัน
เอาตัวหน่อยบ่
บ่ตอนนั้นไปหล่นกินเบียร์มันกัดเอาแขวกัดนะ
กัดโอ้กัด
คมมันมายั่ง
อืมบ่เป็นแนวดีเด้เนาะ
แก้ขวด
แม่นครับเฮ็ดซั่วหมูแหม
โอ้ย
แค่ซั่วหมูว่ากูเปิดเบียร์แก๊กแก๊กแก๊กเลย
เปิดเบียร์เปิดโซดาไปหั่น
แม่นครับดังปัดหลอดนี่อ่าล่ะ
นั่นแหละ
พี่น้องก็บ่ดีก็บ่ดี
คือกันเนี่ยผมนี่แขวหวนสมาบักดำเลย
อืม
ยอดเปิดเราเปิดเบียร์นั่นล่ะ
แม่น
เอาแขวแหนอย่างเดียว
ก็เลยมาเปลี่ยนทุกวันนี้กินเหล้าขาว
ก็เริ่มมาเปลี่ยนกินเหล้าขาวมันได้เอามืองัดกึกงัดกึกเลยนะมันไง
แล้ว
ตะกี้มีแต่เอาแขวกัดเอานะบัดนี้แขวไปหมดแล้วบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกสักชิ้นนี่โอ้โห
ไปเลย
เฮ้ย
ชิ้นเดียวชิ้นเดียว
ผมไม่คนหามได้เหรอ
นี่มา
ไว้
ลองกินดู
เอาตอนใหญ่ๆรถ
แก้ว
อากาศค่ำแล้ว
อืม
นี่ครับ นี่ก็เป็นอ้ายไส้ผมนี่แหละ
ครับผม
มันเติม
บอกคนนะ
เขียวอยู่
เออบ่ไปหยังนี่แหละมันเป็นจะแซ่บ
ต้องขอเหรอ
แซ่บบ่
ต้องขอคนเล็ก
จะเอาหน่อยเอาเล็กถึงกินถึงเบา
งานมันดี
อ่ะก็ พอดีเลยนะครับ
ครับ
ครับกับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนนะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ขอบคุณทั้งอาจารย์เชียงแผ่วนะครับแล้วก็ทั้ง
ขอบคุณเจ้าทองครับ
อาจารย์ป่องอาจารย์ออด
ครับ
บุญเติมเนาะ
ครับผม
เข้ามาน้ำกันนะครับก็ ฝากพี่น้องกดติดตามหรือว่ากด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ
คนบ้านเฮาก่อนมาพ้อกันเนาะนี่ล่ะ
อยากให้ทีมงานเฮ็ดหยังสู้กินพี่น้องบอกเลยครับ
ครับ
คอมเมนต์มาเลยว่าอยากกินอะไร เราจัดให้
ครับ
ถ้าเถือกเทศกาลเทศของของมัน
เอาตักอีกใส่คำยังไงดู
อาจารย์
อาจารย์ป่อง
พี่น้องมึงน้
ถึงอยู่บ่ เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวบ่ถึง
อืมของแท้ครับ
ำแน่
โอ้
เออ
น้ำหมักสด
เอามือไหมเรา
กับมือนะครับจังเลยน้ำจิ้ม
เออ โอ้ เอาไปเนี่ย เอาจะตั้งแบบมีหยังฝากพี่น้องมาครับ
อืมเอาอืม พี่เอา
พี่น้องครับ
ฝากพี่น้องของไกลเพิ่น
เป็นกำลังใจกับทีมงานพี่น้องเนื้อนะครับตอนนี้กำลังพัฒนาเรื่องของทีมงานไปเรื่อยๆพี่น้องบองได้ที่บทถึกบทกล่องพี่น้องกระสอนบอกมาได้เราพร้อมที่จะนำคำติชมท่านนะครับไปเพื่อที่จะให้ไม่ให้ถูกต้องของพี่น้องเอานะครับพี่น้องเบิ่งกันแย่งกันกันได้กับฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้รอนทีมงานพี่น้องเด้อพอกันไม่คลิปหน้าครับ
ผิดพลาดได้ก็ขออภัยด้วยครับเด้อ
แม่นครับผม
ครับ
ยินดีสบายขอบคุณหลายสบายดีพี่น้องครับ
จ้าครับยังครับผมทุกคนครับ
อันนี้ครับ
หักทุกคนครับผม